สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
AnnieDeena
ดีน่ารีวิวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวไอติมเซเว่นกันค่ะ
มีทั้งหมด 5 อัน 5 อย่างค่ะ
5 อันด้วยกัน
อย่างแรกเป็นไอติมเนสเล่อะไรเนี่ย Mango Peach
80 แคลเองนะคะทุกคน
มาชิมอันนี้ก่อนละกันค่ะ
ไหนชิม
อุ้ยมันละลายแล้วว่า
ดูเปิดกินเลย โอ้ยเสียใจ
เสียใจเฮ้ยแต่กลิ่นมะม่วงแบบอันนี้มากเลยค่ะ
กลิ่นมะม่วงดีมากทุกคนดูได้นั่งอยู่ตรงนี้ยังได้ ใช่ไหม
มันจะหอมมะม่วงแล้วก็แบบมีพีชสอดไส้ข้างในค่ะ แบบ เปรี้ยวๆอมเปรี้ยวอมหวาน รสชาติกำลังดีเลย ถือว่าอร่อยค่ะ และชิ้นต่อไป เราจะให้น้องดีน่ารีวิวนะคะ
ชิ้นต่อไปนะคะคือ Asian Delight รสชาตินมไข่มุกค่ะไหนอ่ะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า
ของโปรดของน้องค่ะ ชานมไข่มุก <laughs> แต่ไม่ใช่โปรดของโปรดของแอน
แต่หนูยังไม่เคยกินไอติมรสนี้เลยนะคะ ครั้งแรกของหนูเหมือนกันนะคะ ที่เป็นไอติมนะนี่มันเริ่มละลายแล้วอะนี่นะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ มีเหมือนแบบเป็นเม็ดไข่มุกอยู่ข้างบนด้วย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
หอมมากค่ะรสชาติเหมือนชานมไข่มุกเลยแต่ว่า หนูคิดว่า ตัวไข่มุกอ่ะมันแบบ เหนียวเหนียวไปนิดนึงอ่ะมันเคี้ยวไม่ค่อยได้นะคะ แต่ก็เหมือนชานมไข่มุกจริงๆค่ะอร่อยมาก
ให้กี่คะแนนคะ
ให้ เต็ม5ดาวแล้วกัน หนูให้ 4.5
โห
อันเมื่อกี้อ่ะยังไม่ให้คะแนนเลย
อันเมื่อกี้ให้ 4 คะแนนค่ะ
โอเค
สำหรับคนที่แต่แอนไม่ชอบกินมะม่วงมะม่วงสุกมันก็เลยแบบขอหัก
อร่อยมากเลยอ่ะ
1 คะแนน
อันต่อไปเลยค่ะ
เอาอันไหนดี นี่ท็อป 10 รสใหม่ มัทฉะลาเต้ อันนี้น่าจะใหม่ นี่ 170 กิโลแคล โอ้ยอย่าไปดูเลยค่ะ อย่าไปดูกิโลแคลเลยค่ะ เรากินแล้วก็ออกกำลังกายพอค่ะ จะชิมแล้วนะคะ
น่ากินมากอ่ะสีน่ารักมาก
ชะ มีแบบ เหมือนอัลมอนด์เคลือบ ด้านข้างค่ะ จะชิมแล้วนะคะ หอมชาเขียวมาก
พี่แอนน้องอยากกิน
มันจะหวานหวาน ก็แบบชาเขียวเข้มข้นเข้มข้นด้านนอกมันจะหวานแต่สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมากก็จะแบบ ไม่อร่อย แอนให้4คะแนน
เย้ ต่อไปนะคะ อันต่อไปเลย อันนี้นะคะเป็นโอริโอ มิ้นท์ไอศครีมนะคะ
มิ้น
เห็นไหม เหมือนเป็นโอริโอเคลือบอยู่ข้างนอกแล้วก็เป็นมิ้นท์อยู่ข้างในใช่ไหม เดี๋ยวเรามาแกะดูหน้าตากันเลยดีกว่า
พี่ก็แบบฟิน เป็นคนเดียว คือแบบแอนชอบไอติมมาก
หนูก็ด้วย
ไอติม lover
นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวหนูจะลองกัดกินนะ
ชาเป็นยังไงคะ
อร่อยมากค่ะ หนูว่ามันอร่อยนะ
โอ้ยกลิ่นมิ้นท์หอมโชยมาเลยค่ะ
มันแบบ ข้างนอกมันเหมือนเป็นโอริโอแบบปกติอะเป็นรสชาติโอริโอแต่ว่าข้างในตัวครีมเป็นมิ้นท์นะคะทุกคน แล้วมันแบบกินแล้วมันเย็นๆอะมิ้นท์มันเย็นอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพอเรากินมันแบบเนื้อสัมผัสดีมาก อันนี้หนูให้เต็ม5เลยเลยค่ะ
อันสุดท้าย อันนี้เป็น Nestle Extreme Dark Chocolate อันนี้เป็นบราวนี่
บราวนี่
แต่หน้าตาน่าจะอร่อยนะคะ มาลองกันค่ะ แต่แอนชอบแบบช็อกโกแลต สรุปแล้วของหวานชอบทุกอย่างค่ะ ช็อกโกแลต lover อีกแล้ว
กินได้ทุกอย่างค่ะ
ของหวาน
เฮ้ยหน้าตามันแบบน่ากินมากเลย
มัน ขอจับอย่างนี้แล้วกันนะคะ กินแล้วนะคะ รสชาติแบบ
อุ้ยแตกด้วย คือหนูก็ชอบช็อกโกแลตนะ
คุณดีเข้มข้นบราวนี่ ละมุนค่ะ
แค่ผิวก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าชอบช็อกโกแลตขนาดไหน
ช็อกโกแลต lover จริงๆอ่ะ ชิมป่ะ ชิมด้านนี้ก็ได้
เราจะชิม สำหรับหนูนะ หนูว่ามันเข้มข้นมากเลยอะอร่อย
อุ้ยแต่อันนี้ให้5คะแนนแอนให้5คะแนน
หนูก็ให้5ค่ะ
เข้มข้นอร่อย lover
โอเคค่ะ ถ้างั้นก็สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปหน้าเราจะทำอะไรก็รอติดตามกันด้วยนะคะ